เพชรพารวยสวัสดีครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของสุดใจพารวย วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนา สองห้าหกเจ็ด เมื่อวันศุกร์หันกาเลขวิ่งก็เข้าที่สองพี่น้อง เลขวิ่งก็เข้าที่สองส่วนจับคู่นี่ก็ สองแปดเข่าล่างตรงๆสองแปดเข่าล่างตรงๆเด้อพี่น้องมาแล้วเด้อพี่น้องมาแล้ว ลาวพัฒนาเขามาแล้ว เขาทั้งเขาทั้งสามงวดสามอาทิตย์หนึ่งมีสามงวดนะพี่น้องจันทร์พุธศุกร์เขาทั้งสามงวดเลยพี่น้องเขาทั้งสามงวด สามงวดติดๆแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วสามงวดติดๆมาเบิงลาวพัฒนาเมื่อวัน ศุกร์มันออก ลาวพัฒนาวันศุกร์มันออกนี่เนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาวันศุกร์มันออก
บ่ ที่น้องว่า
สามตัวบน แปดห้าแปดสองตัวล่างก็คือสองแปดเนาะพี่น้องก็คือของสุดใจก็คือเข่าสองแปดตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ หกตัวสี่ตัวก็บ่ต้องอ่านพี่น้อง เบิ่งเอา อันนี้คือของมือวันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อวันศุกร์ ทีนี้เราก็มาตาม โอ้ วันจันทร์ยี่สิบห้า มากันแล้ว วันจันทร์ ยี่สิบห้า หก
เพชรเพชร
เจ็ด
เพชร เพชร เอาสายโทรศัพท์มึงไม่แม่ซัดนะ เอาสายโทรศัพท์มึงไม่ลงไม่แม่
ลาว ลาวพัฒนา
นอนสบายมากเมื่อคืนนี้พัดลมคนเดียว
มาเบิ่งเลขติดเลขวิน เลขติดเลขวิน บนล่าง
เนี่ยไปใส่ที่แม่นี่ แม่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 ผมว่ายังยืนเฉยไม่ว่า
เลขติดเลขวินบนล่าง
อ้าว
เอาไปตามในแม่นี่นี่
เจ็ด
โอ้
แปด เก้า สี่ ห้า หก เลขติดเลขวินบนล่าง
ยืนเขา พ่อ แม็กบูม จะซาตีบ่ แม่บ่อยากมันระเบิดบ่
อืม
บ่อยากระเบิดบ่
วิ่ง
ถามมันเป็นหยังให้แม่
วิ่งบนล่างได้อพี่น้อง ก็ฮู้กันอยู่ว่า วินบนล่างบ่ต้องเขียนบนล่างพี่น้องเอาแตะเลขวิ่ง วิ่ง แปด
เขาแล้ว
แปดกับหก วิ่งแปดกับหก เน้นที่แปด แปดกับหกเน้นที่แปด จับคู่บนล่างเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าคู่บนล่างไปกลับ อันขีบ่ขีดขีบ่ขีดเส้นแดงใต้ได้อพี่น้องได้ เอฟ ซี ว่าไล่ตา ขีดขีดแต่ตัวเน้น เน้นที่แปดสี่ เม็ดเดียวโคโลฟันท่งตัวเดียวโคโลคือแปดสี่ได้อพี่น้องเด้อตัวกันตัวร่องกายปลายะทิม พงวดที่แล้วก็บ่ได้เข้าตัวเน้นได้พี่น้องเด้อ สองแปดบ่ได้เข้าตัวเน้นเอาเน้นที่แปดสี่เม็ดเดียวโคโล ก็มีเลขสามตัวอยู่เด้อพี่น้องเด้อมีเลขสามตัว ก็มีเลขสามตัว เอฟ ซี ว่าขีดเส้นใต้สีแดงนี่ไล่ตาว่าซั่นเอาเบิ่งตามนี่พี่น้องบ่ต้องขีดบ่ต้องเขียน ส่วนเลขสามตัว สี่ เจ็ด สี่โอ้พี่น้องอย่าลืมเด้อเลขเบิ้ลเลขหามเห็นบ่ แปดห้าแปดเห็นบ่เลขเบิ้ลเลขหาม แล้วก็ สี่ แปด สี่ เลขสามตัว สองคู่สองหาง พี่น้องเราอย่าลืมเด้อจัดไว้ เลขเบิ้ลเลขหามเนี่ย เห็นบ่งวดที่แล้ว แปด แปดห้าแปด นี่เห็นบ่พี่น้อง แปดห้าแปดเห็นบ่เลขเบิ้ลเลขหาม มาดีขยันได้อพี่น้องเด้อ จะขี้เบิ้ลขี้หามตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเดี๋ยวสิอ่านทวน อ้าวพี่น้องเฮาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ แนวทางลาวพัฒนาของสุดใจเข้ามาแล้ว งวดที่แล้วเข้าทั้งสามอาทิตย์ จันทร์พุธศุกร์เข้าสามมือติดแล้วพี่น้องเอ้ย บนล่างวิ่งลูด แปดกับหกเน้นที่แปด ส่วนจับคู่ก็มีอยู่ กับลักเจ็ดลักแปดลักเก้าละพี่น้อง กับเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกแปดสี่แปดห้าแปดหกเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก ฟันธงเม็ดเดียวแปดสี่ ตกกันตัวร่องก็จะปลาจะถิ่มจะลืมได้พี่น้องได้งวดที่แล้วสองแปดกับเข่าตกกันตัวร่อง บ่ได้เข่าตัวเน้น ส่วนเลขสามตัว สี่เจ็ดสี่ สี่แปดสี่ เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ หากชอบตัวใดพิจารณาเบิ่ง ก่อนที่ลงทุนขันบ่มักกะพานตัวเลขเป็นแค่แนวทางขอให้มันมันแห้งๆปังๆสู้ผู้สุขคน วันจันทร์ที่ยี่สิบห้า สองทุ่มครึ่ง เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม